เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Drape อีกครั้งนะครับ สำหรับรอบนี้ก็จะเป็น อี พี สอง ของการเปิด Goddess Story Collection นะครับ ซึ่งสำหรับครั้งนี้นะครับ ร้านที่ผมซื้อมาจะซื้อมาจาก Shopee นะครับ ซึ่งถูกกว่าทาง Aliexpress เยอะมากเลยนะครับ อยู่ที่กล่องละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของ Shopee ไว้ให้ สำหรับสิ่งที่ได้มาก็ได้มา กล่องเหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับรอบนี้สิ่งที่ผมอยากเปิดให้ได้ก็คือ ตัวของการ์ด พี ที อาร์ นะครับ ซึ่งแรงกว่า เอส เอส อาร์ ถ้าได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับ โอ้ เอาละครับ ตั้งให้เห็นชัดๆเลยกันเลยนะครับ เราจะเปิดกันไปพร้อมกันนะครับสำหรับตัวกล่องก็ทำมาดีระดับหนึ่งนะครับ เอาละครับ อืม แยกเป็นกองๆนะครับ คนก็ครับ สามซองแรกเลยนะครับ ฮู้ลุ้นไปด้วยกันนะครับ รอบนี้ ปั๊บ อุ้ย เห็นใบหลังแล้ว ไม่ได้ เอส เอส อาร์ นะครับ สำหรับกล่องนี้ แล้วก็เป็นใบนี้นะครับ แต่โอ้ ใบนี้ใบใหม่ที่ผมเพิ่งได้ด้วย โอ้ ใบนี้ผมชอบเลย ขออนุญาตใส่ซองสักครู่นะครับ ถือว่าเปิดมาได้ดีนะครับ สำหรับซองแรก ที่ได้ใบที่ผมชอบถึงสองใบสายตาเลือนหลาง ง่วงไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ น่าจะเกือบตีสองนะครับ แต่สองแรกนะครับ เอส เอส อาร์ ที่ชอบทั้งคู่นะครับ จะเป็น ไม่ใช่ เอส เอส อาร์ นะครับ เป็น เอส อาร์ เฉยๆนะครับ นะครับ ก็เก็บใส่ซองเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ลุ้นว่าจะได้ พี ที อาร์ ไหมครับ สรุปสำหรับคนที่อยากรู้นะครับ ตอนเปิดก็ต้องหันหลังนะครับ มันจะเปิดมาเป็นอันแรกนะครับ ว้าว ใบใหม่ โอ้ อันนี้ก็ใบใหม่นะครับ ก็ยังเป็น R ฟึบโอ้ใบใหม่นะครับ เอส อาร์ แต่ไม่ได้ชอบนะครับ อันนี้ เอส อาร์ ใบที่เคยได้นะครับ สำหรับอันนี้ก็ไม่มีใบไหนที่ชอบนะครับ เก็บแล้วก็เก็บลงกล่องก่อนนะครับ เพราะยังไม่ได้ซื้อที่ใส่การ์ดมา ต่อมาครับ ซองที่สาม let's go โอ้ เห็นแล้ว เป็น เอส อาร์ ปกตินะครับ โอ้ อันนี้ใบใหม่นะครับ สำหรับซองนี้ก็ไม่ได้มีใบที่ชอบนะครับ ว้า เศร้าเลยนะครับ เราจะได้แลสักใบไหมนะครับ พี ที อาร์ นะครับ อันนี้คือโคตรแรนะครับสำหรับ พี ที อาร์ ถ้าไม่ได้คงต้องสั่งกล่องหน้ามาเปิดเป็น อี พี สาม นะครับ นะครับ ต่อมาซองที่สี่กันเลย let's go เผลอเปิดไปเห็นแล้วนะครับ น่าจะเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ผมก็ไม่คุ้นเหมือนกัน หนึ่ง สอง นะครับ ใบที่สาม โอ้ ใบที่สี่เป็นใบใหม่นะครับ ใบที่ห้าคุ้นๆ แปะ เอส เอส อาร์ จริงด้วยนะครับ เป็นตัวอะไรผมก็ไม่แน่ใจ ขออนุญาตใส่ซองสักครู่นะครับ สำหรับ เอส เอส อาร์ ทุกใบ ถึงใบไหนชอบใบไหนไม่ชอบผมก็จะใส่ซองหมดนะครับ โอ้ ความจริงก็สวยกว่าทุกใบนะครับ ถือว่าเป็นการ์ดที่กล่องการ์ดที่มีแต่ผู้หญิงเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราได้ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งใบแล้วนะครับ สองซองนี้ก็ไม่น่ามี เอส เอส อาร์ โผล่มาแล้วนะครับ ก็เปิดแบบดิจิตอลนะครับ หนึ่ง สอง โอ้ ใบนี้ก็สวยอยู่นะครับ ฮึบ ใบนี้ก็สวยนะครับ ใบนี้ก็สวย <laughs> สวยทุกใบเลย ผมปั๊บ อืม ใบสุดท้ายเคยได้นะครับ สำหรับซองนี้ที่ผมชอบก็มีอยู่ สามใบนะครับ ขออนุญาตใส่ซองใส่เหมือนเดิมนะครับ มันอยู่ที่คนชอบนะครับ ต่อกล่อง ใครที่จะซื้อก็เลือกดูให้ดีก่อนนะครับ ว่ามีตัวละครที่ตัวเองชอบอยู่หรือเปล่า สำหรับผมก็มีชอบอยู่แค่สองตัวนะครับ แต่พอมาเปิดดูจริงๆก็กลายเป็นชอบเกือบหมดทุกใบเลย ตอนใส่ซองก็ใส่ดีนะครับ กันซองขูด เก็บเข้าซองเหมือนเดิมนะครับ ตอนมีซองใส่มันก็จะใส่ยากๆนะครับ ปึ๊บปั๊บ ครับผ่านไป กี่ซองแล้วเนี่ยห้า ห้าซองครับได้ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งใบ ครับเปิดมาด้วยเปิดแบบดิจิตอลนะครับไม่น่ามี เอส เอส อาร์ โผล่มารูปใบนี้เท่นะครับ ปึ๊บปั๊บ เอส อาร์ นะครับปิดท้ายด้วย เอส อาร์ เหมือนเดิมนะครับ สำหรับซองนี้ ใบนี้ก็เป็นใบใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ขออนุญาตใส่ซองใส่สักครู่นะครับสำหรับ ใบที่ผมชอบแหมผมพูดทุกซองเลย แปะ หนึ่ง ปั๊บสองนะครับ เอส อาร์ ใบนี้ก็ สวยพอตัวนะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบสีดำๆอยู่แล้ว ครับ ใส่ซองใส่เสร็จก็ ใส่ซองเก็บใส่กล่องรอ กล่องที่สั่งซื้อมานะครับสำหรับ กล่องใส่การ์ดจะได้ มีที่ใส่ดีๆนะครับ นะครับต่อมาก็ เปิดอีกสามซองถัดไปเลยนะครับ เปิดแบบรัวๆครับสามซองนี้น่าจะมี เอส เอส อาร์ โผล่มา สักหนึ่งตัวนะครับไม่ เอส เอส อาร์ ก็จะเป็น เอส อาร์ นะครับ คือปั๊บ ลุ้นกันนะครับใบที่สอง ใบที่สามอู้ใบที่สามสวยอยู่นะครับ ผมเตรียมใส่ซองเลยปุ๊บ เอส อาร์ ครับใบแรกใบที่สองจะเป็น ชึบ เอส อาร์ เหมือนเดิมครับจะเป็นใบใหม่ว้าว ถือว่า สวยพอตัวเลยนะครับ สำหรับ เอส อาร์ ใบนี้ อู้ผมชอบทั้งสองใบ ปั๊บโอ้สวยนะครับ แต่อยากได้ พี ที อาร์ สัก ใบนะครับซื้อมาตั้งสองกล่อง ไม่ได้สักใบก็โหดร้ายกับผมเกินไปแล้ว เอาละครับมาสู่ซองที่ แปดแล้วนะครับ สำหรับซองนี้ ขอสักใบหน้า ปั๊บ เปิดมาด้วย ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ อู้ผู้หญิงคนนี้เท่เนี่ย Ruby Rose นะครับเป็นตัวเดียวที่ขึ้นชื่อภาษาอังกฤษ ปั๊บอันนี้ก็ใบใหม่นะครับ ปุ๊บ เป็น เอส เอส อาร์ นะครับเป็นเซเลอร์มูน หรือเปล่า เซเลอร์มูนไหม ผมก็ไม่แน่ใจแฮะ น่าจะเซเลอร์มูน อู้อ้อเห็นแมวน่าจะเซเลอร์มูนนะครับ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามี ใบนี้เป็น เอส เอส อาร์ ด้วยว้าวถือว่าคุ้มค่านะครับ กล่องนี้ มีเซเลอร์มูนนะครับ นะครับ มาเปิดซองที่เก้า ว้าว ได้ เอส เอส อาร์ ถึงสองใบครับ ก็สมควรแล้วนะครับ เพราะเปิดมาเก้าซองแล้ว สำหรับซองนี้ก็ไม่น่ามีอะไรให้ลุ้นนะครับ เพราะว่า เอส เอส อาร์ ได้โผล่มาแล้วนะครับ สำหรับซองนี้ก็เปิดแบบไม่ลุ้นนะครับ เปิดแบบดิจิตอลนะครับ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะครับ ห้า ปั๊บ อู้ ใบนี้ ใบที่ผมชอบเหมือนกัน ปั๊บ หกนะครับ ถ้ามีหนึ่งใบนะครับ ที่ผมอยากเก็บใส่ซองใส ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้กินน้ำมา <laughs> อันนั้นต้องเสียงแหบดิ ผาม เล่นเองตบเองนะครับ นะครับ ซองที่เก้าผ่านไป กับ เอส เอส อาร์ สองใบนะครับ ก็คือ เอส เอส อาร์ Sailor Moon กับ เอส เอส อาร์ ตัวอะไรสักอย่างนะครับ ต่อมาเปิดซองที่เก้าถึง ไม่สิ ซองที่สิบถึงซองที่สิบสองนะครับ เริ่มจากซองที่สิบนะครับ พับ อู้ เห็นใบหลังแล้วนะครับ ปึ๊บ เปิดมาก็ถือว่าแต่ละกล่องมันมีตัวไม่ซ้ำกันให้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นกิมมิคของตัวกล่องเองนะครับ ปึ๊บ เอส อาร์ ใบก็เป็นใบนี้ครับ สำหรับซองนี้ก็ไม่มีใบไหนที่ผมชอบนะครับ นะครับ มาเปิดซองที่สิบเอ็ดกันนะครับ โอกาส เอส เอส อาร์ อีกใบก็มีโอกาสนะครับ สำหรับ สิบห้า อันแรกนะครับ สิบห้าซองดิ ใบที่สามนะครับ อู้ ใบที่สี่ใบนี้ สวยอยู่นะครับ รูป ก็ใบสุดท้ายเป็น ปั๊บ เอส อาร์ นะครับ ชุดแต่งงาน โอ้ น่ารักดีนะครับ เป็นใบใหม่ที่ผมไม่ได้จากซองจากกล่องก่อนนะครับ ขออนุญาตใส่ซองใสนะครับ ถือว่าเป็นเซตที่คุ้มค่านะครับสำหรับผม น่าซื้อมาเพิ่ม รอมีตังก็จะซื้อมาเปิดให้ดูกันต่อนะครับ ต่อไปก็ลองซื้อผ่าน Shopee กันนะครับ มันถูกกว่า ก็สวยหลายใบนะครับ ไว้ค่อยว่างๆค่อยมาเปิดดูนะครับ วันนี้ก็อยากทำคลิปรีวิวเฉยๆนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมาก นอกจากเปิดให้ดูนะครับ นะครับ ต่อมาซองที่สิบสองนะครับ เอ้ย สิบ สิบเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ผมนับผิดผิดถูกถูกเอาละครับ ก็นั่นแหละครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันเป็นความผิดพลาดหรือเปล่า ไอ้ตรงรอยตุ่มๆข้างบนนะครับ เหมือนฟองอากาศ คิดว่าน่าจะเป็นตำหนิของการนะครับ ที่ทำมาไม่ดี แต่ช่างเถอะนะครับ เปิดดูกันดีกว่า ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ย เห็นความอลังการของใบถัดไปไหมครับ ฟึบฟึบปั๊บ โอ้โห อย่างเท่เลยนะครับ ใบนี้ อะไรก็สวย ใบสุดท้ายครับ ปั๊บ เป็นเลขศูนย์ครับ โอ้โห สองใบนี้โคตรเท่เลยอะ ขออนุญาตใส่สองสายนะครับ ฮู้ ถือว่าสวยอยู่นะครับ การทำ เอส อาร์ กับ โอ้ อันนี้ก็แค่ เอส อาร์ สองใบนะครับ เอส อาร์ ที่เขาทำมาสวยเกือบทุกใบเลยนะครับ โคตรคุ้มเลยนะครับ คุ้มกว่าเปิดการ์ดอย่างอื่นอีกนะครับ การ์ดอย่างอื่นส่วนใหญ่มันจะมีแรอยู่สองใบใช่ไหมครับ บางใบก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนี้ครับ แต่ถ้าเป็นของ Goddess Story Collection นะครับ มันก็จะสวยเกือบทุกใบนะครับ นะครับ มาเปิด เดี๋ยวผมขอนับกันนะครับว่าเหลืออีกกี่ซอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใช่ครับ มันจะมีฝั่งละสิบห้านะครับ มาเปิดสามซองสุดท้ายครับ ซึ่งสามซองนี้นะครับ จากที่ผมจากประสบการณ์การเปิดเลยนะครับ มันจะมี เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งใบนะครับ มาลุ้นกันดีครับว่าซองไหนจะมี เอส เอส อาร์ คือเปิดมาด้วยใบแรกปั๊บ ใบที่สอง ใบนี้ผมชอบนะครับ ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า แล้วก็ใบสุดท้ายครับ เอส เอส อาร์ ไหม เอส เอส อาร์ ไหม ปั๊บ เอส อาร์ เฉยๆนะครับ สำหรับนี้ก็มีใบที่ชอบอีกหนึ่งใบนะครับ อ๋อ พูดมากหิวน้ำนะครับ ปั๊บ พูดอะไรซ้ำๆ ความจริงแกะเปิดให้ดูทุกซอง แล้วก็เร่งความเร็วเลย น่าจะง่ายกว่าครับ แต่นะครับ อยากคุยนะครับ พอดีปากมันว่างไม่ได้นะครับ อ่านะครับ สองที่สิบสี่นะครับ ปึ๊บ เปิดมาใบแรกด้วยใบสีม่วงนะครับ ปั๊บ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่นะครับ อู้ ใบนี้สวยอยู่นะครับ น่าจะ เอ๊ะ เหมือนไม้คทาของซากุระเลยนะครับ แต่ตัวละครนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทึบ ใบสุดท้ายครับ เอส เอส อาร์ ไหม ปั๊บ พึบ เอส อาร์ ปกตินะครับ ผมจะได้อีกใบมินี่ หนึ่งกล่องมันควรมี เอส เอส อาร์ หกใบนะครับ แต่ผมอาจจะดวงสวยก็ได้สำหรับกล่องนี้ ถ้าได้สี่ใบนี่คือโคตรสวยเลย ผมไม่ซื้อกล่องถัดไปแน่ เอาละครับ ต่อมาก็ซองที่สิบห้าเป็นครึ่งทางของพวกเราแล้วนะครับ ปั๊บ เปิดมาด้วย ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ค่อยรู้จักตัวละครเยอะแยะ อะไรนะครับ ใบที่สามนะครับ ใบที่สี่ ปุ๊บ อุ้ย ใบนี้ สวยพอตัวครับ และใบสุดท้ายก็เป็น เอส อาร์ ปกตินะครับ โอ้ ดวงผมน่าจะกุดนะครับ สำหรับกล่องนี้ แต่ได้เซเลอร์มูนมาก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังมีตัวละครที่รู้จัก แต่ ถ้าได้ยูนะอีกใบก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ ขออนุญาตกินน้ำสักครู่นะครับ ไว้มาลุ้นครึ่งหลังกันต่อ นะครับ มาต่อครึ่งหลังกันนะครับ อีกสิบห้าซองสุดท้ายผมจะได้ เอส เอส อาร์ ถึงสามใบหรือเปล่าเนี่ย เริ่มกังวลแล้ว ครับ มาเริ่มเปิดกันต่อเลย เพื่อให้ทุกคนได้นอนอย่างไวๆเหมือนผมนะครับ <laughs> ไวก็บ้าแล้ว ครับ ซองที่สิบหกครับ เปิดด้วยปั๊บใบที่ยังไม่เคยได้นะครับ ถือว่าสวยพอตัว ปั๊บใบที่สอง ใบนี้น่าจะได้มาใบที่สี่แล้วนะครับ โอ้ ใบนี้น่ารักอยู่นะครับ ปั๊บ โอ้ ใบนี้ผมก็ชอบ ฮึบ โอ้ สองใบที่ชอบนะครับ แต่ยังไม่ได้ เอส เอส อาร์ ให้ผมชื่นใจเลย แต่สิ่งที่ผมต้องการก็คือ พี ดี อาร์ นะครับ ขนาด เอส อาร์ ยังไม่ได้ พี ดี อาร์ ผมจะได้ไหมเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่นะครับ สำหรับการเปิดกล่องนี้ มันออกมาช้าเหลือเกิน ช้าจน ลุ้นแทนนะครับ เอาละครับ ซองที่สิบหกก็ผ่านไปแล้ว ผมหมดแรงที่จะพูดแล้วนะครับ ไม่เห็น เอส อาร์ แล้วมันหมดแรง ไม่ ไม่ใช่ เอส อาร์ ดิ เอส เอส อาร์ กับ พี ที อาร์ นะครับ ซองที่สิบหกผ่านไป ซองที่สิบเจ็ด มาต่อนะครับ ปั๊บ เปิดมาใบแรกก็พบตำหนิอันมหาศาลเลยอีกแล้วนะครับ เป็นรอยตุ่มน้ำที่ไม่ละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่อง กล่องก่อนหน้านี้ผมไม่เจอนะครับ เพิ่งเจอกล่องนี้ก็ เศร้าอยู่นิดนึงครับ ปั๊บ ใบนี้ก็มีตำหนินะครับ อ๋อ เศร้าเลย แต่ ปั๊บ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ เป็น เอส อาร์ อีกแล้ว เห็นแต่ เอส อาร์ จนเบื่อแล้วนะครับ อวยพรให้ผมได้ เอส เอส อาร์ อีก สามใบเลยนะครับ ไม่ค่อยเห็นแววมันจะได้เลย นะครับ ซองที่ สิบแปด แล้วนะครับ แบบท้อแท้นะครับ ตำหนิก็มี S เอส อาร์ ก็ได้น้อย อะไรจะดวงกุดขนาดนี้ ตำหนิมาอีกแล้วนะครับ สำหรับกล่องนี้ ปั๊บ ปึ๊บ ใบสุดท้ายก็เป็น เอส อาร์ อีกแล้ว ผมจะไม่ซื้อมันอีกแล้วนะครับ เห็นดูจากสภาพไม่น่าได้ S เอส อาร์ หรือ พี ที อาร์ นะครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยมาก นะครับ มาเปิดกันต่อเลยนะครับ อีก สาม สอง ถัดไป นั่งเปิดก็เมื่อยเหมือนกันนะครับ ทั้งเมื่อยทั้งร้อนทั้งไม่ได้อะไร นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ใบที่สอง โอ้ ใบนี้ใบใหม่นะครับ ปั๊บ ใบที่สี่ ใบที่ห้า ปุ๊บ ใบสุดท้าย เอส เอส อาร์ อุ้ยสีสวย เอส เอส อาร์ แน่นอน ปั๊บ เอส อาร์ ปกตินะครับ อะไรมันจะช่างน่าท้อแท้ขนาดนี้ เอส อาร์ มันเปลี่ยนเป็น เอส เอส อาร์ หรือ พี อาร์ มาได้ไหม ถ้าผมได้แค่สี่ใบนี่จะทำยังไงดีเนี่ย <laughs> หรือได้แค่สองใบกันวะ นะครับ ต่อมานะครับ ก็ปุ๊บ สองที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีแรงนับ ใบนี้เป็นใบใหม่นะครับ ต่อมาปั๊บ อู้ ใบนี้น่ารัก โอ้ สุดยอด สุดยอด ฮึบปั๊บ ขอเห็น เอส เอส อาร์ อุตส่าห์ เอส เอส อาร์ มาได้ไหม ปั๊บ เอส เอส อาร์ นะครับ เป็น เอส เอส อาร์ ตัวอะไรผมก็ไม่รู้จัก แต่ผมอยากได้ เอส อาร์ ตัวที่ผมรู้จัก ผมก็แอบเศร้านิดหนึ่งนะครับ แต่ช่างมันเถอะครับ อย่างน้อยก็มี เอส เอส อาร์ ใบที่สามโผล่มาแล้วนะครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ต้องพูดอย่างนี้นะครับ ครับ เอส เอส อาร์ ใบนี้ก็มีความ สวยนะครับ มันจริงก็สวยทุกใบ ผมก็พูดซ้ำไปซ้ำมานะครับ ง่วง <laughs> นะครับ ครับ มาสู่ซองสุดท้ายของรอบนี้ครับ ก็ไม่ต้องรู้เลยนะครับ เพราะ เอส เอส อาร์ โผล่มาแล้ว ก็เปิดแบบปกตินะครับ ปั๊บ โอ้ ตัวนี้คุ้นๆแน่ ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เอส อาร์ แล้วก็ใบสุดท้ายก็เป็น เอส อาร์ ตามที่คาดเอาไว้ เหลืออีก เก้าซองนะครับ เอส อาร์ ควรโผล่มาอีกสอง ความจริงมันควรโผล่มาอีก สี่ใบนะครับ เอ้ย อีกสามใบ แต่ผมไม่อยากคาดหวังนะครับ ออกมาใบหนึ่งก็ ก็มีความสุขแล้วครับ นะครับ มาเปิดกันอีกเก้าซองสุดท้ายนะครับ เริ่มจากซองแรกนะครับ เปิดมั่วปาบถ้าผมรู้จักชื่อผมพูดไปแล้ว ปุ๊บ ปั๊บ แล้วก็ใบสุดท้ายก็เป็น เอส อาร์ นะครับ ครับ ซองถัดมานะครับ ขอ S เอส อาร์ อีกสักใบให้ชื่นใจ ปั๊บ ใบนี้ก็เป็นใบใหม่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มู่ ใบนี้ได้อยู่นะครับ ใบสุดท้ายขอเป็น เอส เอส อาร์ เป็น เอส อาร์ ปกตินะครับ อ้าว โอ้โห อีกสองใบผมจะได้ไหมเนี่ย อาจจะได้แค่สี่ใบฮะ ถือว่าดวงกุดมากเลยนะเนี่ย นะครับ มาเปิดแบบดิจิตอลกันนะครับ ปั๊บ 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 เป็น เอส อาร์ ครับ ใบสุดท้ายก็เป็น เอส เอส ไอ ใบโผล่มาแล้วนะครับ เป็นตัวละครอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวที่ผมอยากได้ก็จะเป็นตัวยูกินะครับ ของ Sword Art Online ไม่ก็ยูนะนะครับ แต่ได้ก็ถือว่าดีครับ ใบที่สี่โผล่มาแล้วนะครับ อีกหกซองน่าจะมี เอส เอส อาร์ โผล่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าตามหลักจริงๆก็ควรโผล่มาอีกสองตัว แต่ไม่เป็นไรครับ ขออีกสักตัวก็มีความสุขแล้ว เอาละครับ ต่อมาเปิดกันนะครับ ที ที อาร์ ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ มาเปิดกันแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ ไม่มีแรงจะทำอะไรแล้ว ปั๊บปั๊บ เอาละครับ หกซองสุดท้ายให้ทุกคน เลือกกันนะครับ ว่าจะเปิดซองไหนกันก่อนดี ครับ มาเล่นจำจี้ครับ อ๋อ เพื่อนๆไม่เห็นกันนะครับ ว่าผมเรียงยังไง เรียงให้เพื่อนๆเห็นแบบ ปั๊บ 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 เห็นกันไหมครับ เห็นกันแล้วนะครับ สมมติว่าเห็นก็ได้นะครับ นะครับ จำจี้มะเขือเปาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอนกาแท่นต้นกลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแค่วัดก็พอนะครับ ขี้เกียจร้องนะครับ นานปรับ เปิดมาด้วยปึ๊บ ฟึบ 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 ใบสุดท้ายเป็นพับ เอส อาร์ ปกตินะครับ สำหรับซองนี้ก็ไม่ได้มีใบไหนที่ผมชอบนะครับ ก็เก็บลงกล่องไว้นะครับ ต่อมานะครับ ไม่ต้องจ้ำจี้มะเขือเปราะแล้วนะครับ เสียเวลา ปึ๊บ เปิดแบบดิจิตอลเลยนะครับ ง่วงแล้ว ขอเห็น เอส เอส อาร์ อีกสักใบก็พอใจแล้ว ปั๊บ ใบสุดท้ายเป็น เอส อาร์ ปกตินะครับ เอส อาร์ ช่างถ่ายรูปนะครับ หมดแรงเลย อยากเห็น เอส เอส อาร์ อีกสักสองใบนะครับ แต่ดูจากสภาพ จะได้เห็นหรือเปล่า ปั๊บ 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 ใบสุดท้ายเป็น ปั๊บ เอส อาร์ ปกตินะครับ สำหรับใบนี้ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับ เอส อาร์ ใบนี้ เลขสี่สอง เอส อาร์ ผมจะ อยากได้เป็น พี อาร์ มากกว่า เอส เอส อาร์ นะครับ มาครับลุ้นกันนะครับ อีก สามซองสุดท้ายนะครับ เอส เอส อาร์ ที่ควรโผล่มาอีกสักตัว มันจะโผล่มาหรือไม่ ปับ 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 ใบสุดท้ายเป็น ฟึบ ฟึบ อุ้ย เหมือน เอส เอส อาร์ ครับ เอส เอส อาร์ จริงด้วยนะครับ ใบนี้ถือว่าสวยอยู่เลยนะครับ สำหรับอีกสองซองก็คงไม่น่ามีอะไรให้ลุ้นแล้วนะครับ น่าจะเป็น เอส เอส อาร์ ทั้งหมดนะครับ เออ ไม่ใช่ เอส อาร์ เอส อาร์ ดีครับ ครับ เปิดอีกสองซองแบบไม่ได้ต้องลุ้นอะไรเลยนะครับ ก็มันไม่น่ามีมาแล้วนะครับ ปั๊บ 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 แล้วไปสุดท้ายก็เป็น เอส อาร์ ตามที่คาดเอาไว้นะครับ ฮึบ แล้วก็ซองสุดท้ายนะครับ เปิดแบบไม่ต้องลุ้นอะไรเลย ใบแลก็ไม่ได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นปั๊บ อู้ เอส เอส อาร์ นะครับ ถือว่าได้หกตัว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แม้จะไม่ได้ยูกิ ยูกิคงต้องสั่งรอบหน้านะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า โอ้ ได้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่า S S R ที่ผมได้มาสองกล่องนี้มีไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แต่อยากได้ยูกิมากกว่าครับ ก็แอบเศร้า แต่ไม่เป็นไรครับ ไว้ใส่สั่งกล่องหน้าเอานะครับ ฮึบสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงความเศร้าเท่านี้นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ตัวที่ผมต้องการก็เถอะ แต่ก็ถือว่าโอเค เอาละครับ เจอกันใหม่นะครับทุกคน